ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี DLPW อุบลนิว สรุปภารกิจสำคัญระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 มกราคม 2565 วันที่ 17 มกราคม 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา นายจวนสุนันท์กิ่งเพชรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นางสาวนิสากรจินารัตน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน โครงการอบรมนิสัยอุตสาหกรรมและมัชฌิมนิเทศ ให้กับผู้รับการฝึกหลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน รุ่นที่ 43 ณ อาคารอเนกประสงค์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี
วันที่ 18 มกราคม 2565 เวลา 13:30 น.นายจวนสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ 6/2565 ผ่านวิทัศน์ทางไกลระบบเว็บเบก โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน
วันที่ 19 มกราคม 2565 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.มอบหมายให้นางสาวนิสากร จินารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และคณะเจ้าหน้าที่ พร้อมกับแรงงานจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลเขมราฐ และเทศบาลตำบลหัวนา ร่วมตรวจสถานประกอบกิจการตามโครงการ COVID Free Setting ป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ตามมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร ณ บริษัทวารีเทพเขมราฐ จำกัด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ 20 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวนิสากร จินารัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวนวลจันทร์ทุ่งมน พนักงานตรวจแรงงาน ร่วมไกล่เกลี่ยในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ผ่านระบบจอภาพศาลแรงงานภาค 3 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี
เวลา 9 นาฬิกา มอบหมายให้นางสาวภารดี ทองวร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกิจกรรมการรณรงค์ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัทมะยมซอย 9 จำกัด โรงแรมเป็นตาฮัก และหจก.เขื่องในวารีเทพ
ต่อมาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้มอบหมายให้ นายจวนสุนันท์กิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี มอบพวงหรีดร่วมไว้อาลัย และเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม นางรมัยบุญเนตร มารดาของนางสิรินาถบุญเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 ณ ศาลาฌาปนสถานแสนสุขสามัคคี วัดแสนสุข ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
วันที่ 21 มกราคม 2565 เวลา 8:30 น.มอบหมายให้นางธนิตาเวรุวนาธรนักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวราตรีแก้วสอนเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม ร่วมออกตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการ ตามแผนปฏิบัติการโครงการการขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบาย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานไปสู่การปฏิบัติ ประจำปี 2565 จำนวนสถานประกอบกิจการ 5 แห่ง
เวลา 11 นาฬิกา นายจรัญ สรัญกิ่งเพชร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ 1/2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบซูมมีตติ้ง โดยมีนายสมเพชร สร้อยสาครู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน
ฝากติดตามสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีตามที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 045255459 กรณีต้องการติดต่อด้วยตนเองสามารถเดินทางมาติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ